สวัสดีทุกคนด้วยนะคะนี่จะมาดูคลิปห้ามตกใจนะคะ ทุกคนไม่ต้องสังเกตตรงปากพี่หรอกเพราะว่าปากพี่เริ่มจะหายละ โอเคเดี๋ยวกันเลย ไม่ต้องสนใจปากพี่หรอกค่ะ ให้เบาเสียงก่อนเดี๋ยวเปิดเสียงดังดีอ่ะอ่ะอ่ะ อันนี้กัน เสียงพี่จะแหบหน่อย เจ็บคอ <coughs> ตกใจหมดไอ้บ้า เดี๋ยวขอสต็อปแป๊บนึงขอกินน้ำก่อนนะคะ ตกใจ ยังไม่ทันใจเลย ขออยากกินน้ำ จบละ โอเค <coughs> อ๋อ ไอ้คลิปนี้หนูเคยเห็นแล้วไอ้เก้าอี้นี้ขยับเก้าอี้นี้ขยับได้ เลื่อนไปก็เจอตุ๊กตา เห็นปะ เย้มันตกใจแล้วตก ไม่กินน้ำใจ อ้าวโธ่ คลิปนี้ห้ามดูนะใครเป็นโรคหัวใจอ่ะ อันนี้พี่มีตกใจแล้วพี่ทำใจ ทำใจนิดนึง เดี๋ยวขยายกล้องก่อนนะ ขยายนะคะวันขยายนะเออนี่ไงได้ละ อย่าเอาเอาเอาอันนี้เอาอย่า อาจจะมีเสียงข้างนอกนิดนึงนะคะว่าเด็กข้างบ้านเขาเล่นกัน เล่นสควิดเกมนะคะ เล่นไลกินไลค่ะ อุ้ยอะไรเนี่ยโอ้ตื่นมาจากที่นอนเมื่อกี้ มันก็บอกเมื่อกี้นะอุ้ยยังเหอะ มาแล้ว ทำใจนะทุกคน โอ้โห Five Nights at Freddy's Five Nights at Freddy's น่าจะภาคที่ห้ามั้งน่าจะจำไม่ผิดอ่ะโอ๊ยไอคลิปนี้หนูเคยเห็นไอคลิปนี้ดังมากเป็นเด็กที่แบบ เต้นมันเละวะวะไอตรงนี้ทีวีมันเสีย ทำใจแล้วทุกคน อุ้ยชีส โอ้ย โอ้โหคลิปนี้หนูคุ้นๆนะ มีคนขับรถโอ้โหคนไทยด้วยเหรอ เห็นเป็นไอเนี่ยอะไรนะสร้อยพระเหรอ หนูก็มีพระนะ ไล่ผีก่อน ถ้าหนูเห็นนะ ลองตกใจนะทุกคนมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ไม่ตกใจ อุ้ยเมื่อกี้อะไรวะเจสันเหรอ ฆาตกรเหรอ เอาละล่ะมาแล้วก็มาดิครับ กระจอกว่ะ กูตีหนูผีขอโทษขอโทษ เฮ้ยเอียงอะอะไรวะเนี่ยสีเขียว เฮ้ย เดี๋ยวมา หาดิครับ ผีอะไรอ่ะ ดูไม่รู้จักนะ คือผีอะไรวะ โอเคยังไม่จบนะยังมีอีกนิดนึงว่ะ อ๋อนี่คลิปลูกแมว เป็นยังไง แมวแมวแมวพี่อะมาแล้วมาแล้ว โอ้โหตัวตลกเห็นนี่ไว้ กระทิ่มแม่งเลย เมื่อกี้ตัวตลกเห็นนี่ไว้ในปีน่าจะปีหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแหละตัวตลกเห็นนี่ไว้อะ อะไรขอจบคลิปนะคะบ๊ายบาย